อันนี้มีปัญหาอะไรครับทุเรียน
เรื่องดินครับเรื่องดิน
เรื่องดิน
ดินไม่มีไส้เดือนเลย
ดินไม่มีไส้เดือนแล้วก็ดินแฉะดินแข็ง
ดินแข็ง
ครับ แล้วได้นำไม้ประกินพัดสารปรับปรุงดินชนิดพิเศษของเรามาใช้
พอใส่แล้วปั๊บประมาณสักอาทิตย์มั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยดินมันเริ่ม
ครับ เริ่มฟู
แบบมันหายแตกอ่ะ
ครับ
ดูยังไงดูต้นเนี้ยต้นนี้มันจะแตกก่อนใช่ไหม
นะครับมาดู
เมื่อก่อนมันแตกลายงา
เมื่อก่อนดินมันมีความแข็งกระด้าง
มันแตกแบบนี้
นี่มันแตก
มันจะแตกใหญ่กว่านี้อีกแต่มันเริ่มหายแล้วมีไส้เดือนเยอะ
ใช่นี่เนี่ยครับคือ
ไส้เดือนฝอยอ่ะ
พอเราใส่ไปปรับปรุงดินคือหนึ่งคือธาตุคาร์บอนแบล็กที่อยู่ในสารปรับปรุงดิน
ดินจะแตกอย่างนี้เลย
จะช่วยในการซึมลงไปในดินนะครับ เมื่อใส่ไปเขาจะปรับปรุงดินฟื้นฟูดินแล้วก็ตัว
ไส้เดือน
ไส้เดือนจะเริ่มเยอะขึ้น
ให้ดิน ไอ้เรียกอะไรวะ ปูไม่มีรอย
ดินฟูเพราะออกซิเจนในดิน มันเพิ่มขึ้น รากเราขยายได้เร็วแล้วก็กินอาหารได้ดีนะครับเขาก็เลยปลดปล่อยธาตุอาหารแล้วก็ทุเรียน จะ
เรียน
เบ่งพู
5 ปีเสีย2 ปี
เนี่ย จะเบ่งพูได้เร็วสังเกตว่าลูกจะเริ่มกลมและพูขยายได้เร็วนะครับเมื่อก่อนใส่เคมี
ใช่เคมี
เยอะนะครับทำให้ดินแข็งแล้วก็เขาจะไปบล็อกพวกกลุ่ม
ดินแข็งดินกระด้าง รากฝอยไม่มี
แคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กที่จะไปสร้างความเขียวเข้มของใบและสังเคราะห์เป็นแป้ง เป็นอะมิโนไม่ได้
โตดีอยู่
นี่ดูครับลูกโตเป่ง
ต้นที่ป่วย
พูเป่งสมบูรณ์เต็มลูกเต็มพูเลยครับ
ต้นที่ป่วย
นี่นะครับคือธาตุอาหาร ที่ใช้ไปอันนี้ใช้ไปกี่รอบเนี้ยสามรอบนี
พ่นยาไป3 รอบใส่รอบเดียวสั่งมาเพิ่มอีก่
ครับวันนี้เอามาส่งเพิ่มนะครับ
รอบ ทีนี้โตไว
นี่โตไวเพราะได้อาหารเขากินอาหารทั้งวันทั้งคืน มันก็เลยโตไวแล้วก็พูสมบูรณ์แม้แต่ออกใบอ่อนใช่ไหมใบอ่อนออกแต่เขาไม่ดึงอาหารไปเลี้ยงใบอ่อนนะครับเขาจะเติมอาหารแค่ทั้งลูกทั้งใบทั้งดอกทั้งรากทั้งโครงสร้างของพืชทำให้เขาเจริญเติบโต
นี่ไอ้ข้าวเหนียวเขียว
โอ้โห ดู ชะนีตัวนี้ดูครับลูกเสมอกันกลมบล็อกเลยทรงสวยมาก เนี่ยแล้วจะได้น้ำหนักดี และสีจะสวยเดี๋ยวสังเกตด้วยครับว่าสีจะสวย
ครับ
ตอนที่ตัดเป็นไงกรีดดูสี
สีมันก็เหลืองครับพอเมื่อปีก่อนไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่เป็นเหลืองติด
นี่แหละครับ นี่ดูที่ครับตัวนี้ดูการแตกยอดแตกใบ ยอดแตกได้ดีนะครับ
ตัดครึ่งเลย
นี่
ใส่นี่ก็ใส่อยู่ประมาณ3 กิโลบ้างต้นเนี้ย
นะครับดูแตกไปปุ๊บ
ใส่ 3 กิโลเลย ตอนนี้3 โล
ดูแตกยอดแตกรัดใบอ่อนได้ดีนะครับเพราะว่า
3 โล
เขาไปปลดปล่อยธาตุแล้วเขาก็กินอาหารได้เร็วแล้วฉีดพ่นไปเขาก็ได้อาหารทางใบนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาในการทำทุเรียนและมีประสบปัญหาครับต้นทุเรียนป่วยต้นทุเรียนโทรมใบไม่รัดยอดไม่ไหลแล้วก็ติดลูกและลูก พูไม่เบ่งนะครับเพราะ
ต้นโทรม
ขาดธาตุอาหารถ้าได้ นำไมโปรเซสและไมโปรกินพัดไปใช้นะครับ ทุเรียนของท่านจะ ติดดอกออกผลได้สมบูรณ์ดู
อันนี้ลองดู
นี่ดูดิครับกระปุกนี้
2 4 6 8 9 ลูก
เป็น 10เกือบ10ลูกครับ